เครื่องถอดยางรถพ่วงเหล็กยาว เครื่องถอดยางรถบรรทุกรุ่น QT-E ระบบไฟฟ้า Truck Tire Changers ใช้กำลังไฟฟ้า 220 โวลต์ถึง 380 โวลต์ 50Hz หรือ 60Hz กำลังมอเตอร์ 4KW ความเร็วในการหมุน 1 รอบใน 10 วินาที ยางที่ใช้ได้ ขอบ 17.5 ทับ 19.5 ทับ 22.5 ออปชั่นเพิ่มเติมที่ใช้ได้ ตามสั่ง ขนาด 650/700/750/825-16 น้ำหนักเครื่องเปล่า 69 kg ขนาดบรรจุภัณฑ์ 86x47x48 เซนติเมตร ยาวกว้างสูง ระบบไฟฟ้าแรงสูง มอเตอร์ 4KW ถอดได้ไว รองรับยางหลากหลายไซส์ ทั้งมาตรฐานและออปชั่นเพิ่มเติม แข็งแรง ทนทาน ใช้งานหนักได้สบาย รุ่นใหม่ใช้ลมหมุนเร็วสุดถึง 4.5 รอบใน 10 วิ เครื่องถอดยางรถพ่วงเหล็กยาว เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพอ่อนนุช 88 ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 0818541580 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptrucks.com